เฮ้ยมันมาอีกแล้วเลย เฮ้ย โอ้นั่นมันโดนลุมโดนห่วงฉันไม่ช่วยนายแล้วเฮ้ย นั่นแหละ
ไม่โดนได้ไงนะ ไม่โดนห่วง
เท่เหมือนกันนะเรา
เท่อยู่แล้ว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันลืมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไม่อันนี้ของหลวง อะไรเนี่ย
น้อยแน่ดีเจอ
เฮ้เฮ้คิดว่าจะทำอะไรกูได้ อืม เฮ้ยกระสุนโง่ๆรับกับคืนไป
อะไรวะเมื่อกี้ กูสมองนะ จ้ะ เวลาตายเกิน เจ็บแล้วฉันช่วยแกแล้ว เสียงอะไรอีกด้านล่างวะ จับมาตัวเล็กๆกัน เฮีย ไป มันเยอะเกินไปไหมกูโดนเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมเป็นปืนมักแม่นอยู่แล้วน่าจะอีกตัวนึงแหละ ยิงเลยแล้วกัน
ว่าว่ากัน
มันมีหนึ่งฉันเปล่า เฮ้ย ไปสิเว้ย
จัดการเรียบร้อยให้แล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บปวดกูจะได้ปืนมานั่นเลยอ่ะ โอ้
ไปจบ พวกนั้นกัน
ได้เลย ขอบใจที่ช่วยนะ แล้วก็ เยี่ยมเลย